สวัสดีครับ ผมอยู่ใต้ฐานหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ก็เหมือนกับที่คิดไว้ว่า ใต้ฐานนี้นี่คือเป็นโบสถ์นะฮะเป็นโบสถ์ที่ทำขึ้นพิเศษมากอันนี้ใต้ฐาน นี่ฮะคือประดับประดา ฮะ หลวงพ่อสมพงษ์ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ลี ที่สมุทรปราการใช่ไหมอาจารย์ ฮะ อาจารย์อยู่กันสี่องค์เหรอไม่มีเณรเหรอ
ไม่มีเน
เหรอ เยี่ยมเยี่ยมอาจารย์เป็นอะไรที่สวยมากอาจารย์ช่วยเล่าประวัตินิดนึง ขออนุญาตอาจารย์เชิญครับ
ก็อันนี้เป็นวัดที่หลวงพ่อสมพงษ์ท่านได้มาเป็นบูรพาจารย์ก็คือผู้ก่อตั้งที่นี่เมื่อก่อนเป็นสถานที่ธรรมชาติแล้วท่านก็มาปักกลดอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อครับผม
และท่านได้ออกบวชตั้งแต่เป็นเณรสามเณรแล้วก็ได้เรียนมา แล้วก็ได้ต่อทั้งทางโลกไปถึงขั้นโรงเรียนสายอุเทนถวายเป็นสาย เรียนวิศวกร และท่านก็ได้ดำริสร้างสถานที่โครงสร้างทั้งหมดจะแข็งแรงมากแต่ผ่านกาลเวลาอาจจะมีเรื่องน้ำเรื่องอะไรเป็นเรื่องราวทางธรรมชาติแต่ว่าฐานโครงสร้างแข็งแรงมาก
โอ้ ครับ ครับผม ดูแล้วแข็งแรงอาจารย์
และนั่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อลี
อ๋อ
ที่จังหวัดสมุทรปราการที่วัดอโศการาม
อาจารย์หลวงพ่อสมพงษ์เสียนานยัง
หลวงพ่อสมพงษ์เสียประมาณปี54 53 54 เดี๋ยววันที่ 16เดือนมีนานี้จะครบรอบวันละสัง
ครับผมครับ ครับ อาจารย์ เรียนเชิญญาติโยมมา นมัสการมาทำบุญหน่อยครับอาจารย์
ก็ งานประจำปีที่วัดนี้ก็จะมีวันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นของแม่ชีประภัยก็คือคุณแม่ของหลวงพ่อสมพงษ์แล้ว 16 มีนาต่อกันคนละเดือนก็เป็นวันครบรอบที่ท่านละสังขารวันมรณภาพก็จะจัดงานประจำปีทุกปี
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ก็ มีโอกาสก็มาวัดพุทโธธรรมทโลชื่อ เดิมคือวัดภูดันแต้
โอ้ใช่อาจารย์ใช่ไอ้นี่ขึ้นกับมุก
ที่นี่คือวัดภูดันแต้ เมื่อก่อนเป็นนครพนม แล้วพอเปลี่ยนจังหวัดเป็นมุกดาหารตรงนี้ก็เป็นมุกดาหาร
ตอนนี้ อ๋อนี่ยังอยู่มุกดาหาร
ใช่นี่คือมุกดาหาร
เอาอาจารย์เดี๋ยวอ๋อนี่คำสร้อยขึ้นกับมุกดาหารใช่ไหมอ๋อครับครับครับ
ใช่
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนะอาจารย์นะ สาธุอาจารย์ ขอเก็บภาพไปเป็นของฝันของฝากให้ FC นะครับ ก็ได้รู้ถึงประวัตินะฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ด้านนอกเพื่อให้ทราบว่า ไอ้นี่คือโบสถ์ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรนะอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์
เป็นโบสถ์ไหม
ครับครับอาจารย์
ข้างใต้เนี่ยเป็นโบสถ์
ครับ
โดยรวมตรงนู้นเป็นอาคารปริยัติแล้วตรงนั้นก็เป็นโบสถ์เก่าที่
ครับ
สร้างหลังแรก
ครับ สวยครับสวยอาจารย์
นั้นก็สร้างในยุคของท่านได้ ตาม ที่ท่านดำริไว้
ครับ
มาเป็นยุคนี้ก็จะเป็น เขาเรียกการเวลายุคสมัยการเวลา
ครับอาจารย์ปัจจุบันนี้ชื่อวัดอะไรนะ
วัดพุทโธธรรมทโร
ปัจจุบันนี้ชื่อวัดพุทโธธรรมทโรแต่ก่อนคือวัดภูด่านแต้ใช่ไหมอาจารย์
พูดอันแต้
ครับ นี่ฮะขออนุญาตนะครับ นี่คือโบสถ์นะครับผม นี่คือโบสถ์นะฮะไม่ใช่ว่าเป็น
ฐานพระ
ฐานพระนี่คือโบสถ์ที่
บทหลักๆที่ใช้พิธีสงฆ์ธรรมกรรม
ครับ เขาเรียกหลวงพ่อธรรมจักร
หลวงพ่อธรรมจักร
นะฮะนี่คือโบสถ์นะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผม
ปางปฐมเทศนา
ครับเนี่ยตามปฐมเทศนา อ๋อครับผม
ที่ท่านกำลังทำมือก็คือนับ
ครับ
เทศนาเรื่องอริยสัจสี่
อ๋อครับ
ทุกข์สมุทัย
ปางปฐมเทศนานะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะ